สิ่งที่หลวงตาขอหลวงปู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองขอได้ฉลาดที่สุดคือเรื่องไหนคะ
ขอบารมีท่านมาสร้างบารมี
โอ้ ซึ่งอันนี้ลูกหลานหลวงปู่หลวงตาสามารถขอแบบนี้ได้ไหมคะว่าขอบารมีของหลวงปู่หลวงตามาสร้างบารมีของตัวหนู
ได้ เนี่ยขอสตางค์มาแจกตามสาขานะหลวงพ่อ อ้าว ไม่มีสตางค์เขาก็อยู่ไม่ได้ไง ทุกวันนี้ ต้องใช้ทรัพย์
แสดงว่าเรื่องหลวงที่หลวงตารู้สึกว่าตัวเองขอได้ฉลาดที่สุดคือขอให้ตัวเองเป็นตัวกลางของการเป็นประโยชน์ต่อสัตว์มนุษย์และวิญญาณ
ใช่ ถูก
อย่างนี้ พี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านเนี่ย ถ้าถ้าเขาจะขอบอกว่าถ้าหลวงปู่เสกปิ๊งปิ๊งให้กับเรื่องเนี้ยแล้วเขาจะเป็นคนที่สวดมนต์ส่งกำลังบุญให้ทุกรอบของการสวดก็ถือว่าได้ไหมคะ
ก็มีคนอธิษฐานได้ เพิ่มขึ้นทุกวันนะ เขาก็เลยเป็นผู้มีประโยชน์กับตัวเอง เป็นผู้ประโยชน์กับ ไปไหนก็เป็นผู้มีผู้มีประโยชน์ไง เพราะนั้นมันยากนะไม่ใช่ง่ายๆพูดถึงว่าในยุคนี้มันวัตถุมันเจริญ